มันยำแบบนี้เขายังบ่ทันเคยกินจักเทื่อเลยนี่ นี่เด้ ตัวสีนี้นี่ อืม เพิ่งมาแต่อาบน้ำเลยนี่ สุดยอด งัวมันแนมเบิ่งซื่อๆ มันว่าอะไรกัน สบายดีทุกคนวันนี้สลาสิพาทุกคนเข้ามาในบ้าน
ไปเบิ่งผู้บ่าวน้อยเตะบานบ่
อยากเข้าไปเฮ็ดหยัง
ไปเบิ่งผู้บ่าวน้อยเตะบานไปบ่
บรรยากาศอยู่ โอ้โห บรรยากาศยามแลงอยู่ทางบ้านเฮาพี่น้อง กำลังอ่าตะเว็นกำลังสิตกดินมื้อนี้จักสิไปซื้อหยังพี่น้องบ่มีหยังกินเลย มาเบิ่งสินค้าที่บ้านน้องหลานกันจ้า
เขาบ่เห็นนะ
เบิ่งบ่าวน้อยเตะบานว่าซั่น
เขาเขาไปห้องนะนะยาพยมนะ
ดีๆบ่ได้พวกอันนี้อันนี้มันน้อยโพด
อันนี้มันน้อยโพดอันนี้ ไปเรียกเอา
ไปเลี้ยงไว้ก่อนจักประมาณ สองสาม ปีนี่ใหญ่แล้ว
เขาเป็น อย่างสลับ เนาะ ขอไปทาง
ทางหน้าของเขา แข็งแรงขนาดปีนี้บ่ได้มีบ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะผู้ใดก็เนาะ
เฮ็ดอยู่สวนน้อยเขาเฮ็ดอยู่
โอ้แถวข้างนั้นเนาะ
งานไม่พอ
นี่เด้อีนี่นี่คืออีมีอยู่เบิ่งอยู่ อันใดก็อีมีเป๊ะเออ
งานไม่พอเขาไม่เฮ็ด
มีนาแซงไปหาเก็บหอยเนาะอยากกินเลยพอไปมาๆก็อยากกินหอยหอยปากกวาง
น่าสิพอมีอยู่อะเขากระดำหน้าเดี๋ยวนี้
อู้เฮือนหลังนี้งามอีหลี เขามักมุงแบบนั้นนะเขามักอีหลีทรงแบบนั้น
เฮ็ดให้
บ่ได้เข้าในเฮือนในบ้านในเฮือนบ่
เขาข้าวมาสิเขาไป
เออ
ไอ้พี่ซื้อเรื่องเขาเรื่องไอ้พ่อแม่เขาปิดหาเลย ไอ้พ่อเราเปิดเหรอ
อยู่เฮือนไผ
เรื่องไอ้พ่อเราปิดหา
เราปิด ข้อยมันแต่สิเข้าไปเฮือนแม่คัดนั่นแหละ ไปซื้อไข่มื้อนี้บ่มีหยังกินสิทอดไข่กับตำบักแตง อยากกินบักม่วงดิ เรือเจ้าสา เทเดเดมีบ่ได้ไข่ ไข่เป็ดได้นอนนี่ ไข่น้อยจังไดเออไข่จังไดไข่นี่
เป็ดสามหน่วยห้า
ไข่ไก่นี่สิบ่
ไก่นี่บ่ มีพี่น้อง
ไข่เป็ด มันยำแบบนี้เขายังทันเคยกินจักเทื่อได้นี่ นี่เด้ ตัวสีนี่นี่ อืม เขาอยากกินกะแหลม
อืม พอก็กินเลย
ไปคิดมาอยากกินกะแหลมอันนี้ละพันแม่นบ่
อืม เออ
เอาสีอีหยังดี
บ่มักมื้อนี้
อะไรนะ เอาเอาตัวนี้ก็ได้เออจ้าเจ็บ
มีสุกมันเอาว่าสุกมัน
ฮะ
สุกเนาะ
หมอเอาก็ได้คุณจะกินเลย ไปไหนต่อ เข้ามาบ้านแล้วต้องบ่ผ่านพาพี่น้องมาเบิ่งหมักม่วงเอ้ามาตอนนั้นคือจังลายแล้วว่ามะม่วงนี่ โอ้ มะม่วงก็อึดขนาดเนาะ เอาเมื่อรถบางทีเราสิเอาป้าดอยู่เทิงหันน้อยใหญ่สุก โอ้ยใหญ่แล้วสุกเอ้ย มันใหญ่แล้วมันใหญ่แล้ว ต้องได้กินนั่นล่ะแนวนี้นี่ มาพี่น้องมากินข้าวย้อนยุคสมัยก่อนพี่น้องเอ๋ย นี่อาหารก็เป็นทอดไข่กับตำหมักแตงนะพี่น้องสลัดที่มากินข้าวย้อนยุคสมัยเก่าสิบเปอร์เซ็นต์มื้อนี้ไฟดับพี่น้องเอ๋ยก็เลยมากินข้าวไต่โคมเนาะคันไต่ตะเกียงแห้งยุคอ่าย้อนยุคคักๆพี่น้องเอ๋ยตอนยุคอ่าสมัย อ่าดึกดำบรรพ์เนาะสั้นตอนสมัยนั้นตัวเองก็ยังน้อยเนาะพ่อแม่พาไปนอนไร่นอนสวนหั้นนะพี่น้องเพราะว่าบ่มีไฟฟ้าเนาะต้องไต่ ตอนนั้นก็ไต่ตะบองนะพี่น้อง ไต่ตะบองไต่ตะเกียงนะพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมีโคมเนาะตอนสมัยยุคเก้าสิบนี่ล่ะสละสิมาย้อนยุคกินข้าวมื้อนี้พี่น้อง <laughs> มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง นี่คือคือตำมักแตงนะ ตำมักแตงกับทอดไข่พี่น้องเอ้ย กินข้าวแบบย้อนย้อนยุคย้อนอ่า อดีตนะพี่น้อง อืม ทอดไข่ตำมักแตง เข้ากันคักๆพี่น้องเอ้ย อืม ไฟดับมืดขนาดพี่น้อง อันนี้ก็ได้เฮาคิดฮอดตามอดีตขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยกินข้าวแบบมันมืดค่ำจังซี่คันใดตะเกียงแฮงคักพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนหันพ่อแม่ก็พาไต่ตะเกียงไต่ตะบองนะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันมีไฟฟ้าเด้ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับสลัดเด้อจ้า ตำมักแตงด้วยอยู่อ่ะมื้อนี้จ้ามักม่วงเออมักแตงมันก็ หน่วยแก่นั่นสลัดเลยเอา เปลือกมันออกนะพี่น้อง เพราะว่าเราจะกินกับเปลือกบ่ได้ อืม แต่เป็นยุคสมัยก่อนนะ ตอนนี้น่าจะเป็นข้าว ปิ้งปลาบอก ปิ้งปลาอย่างประมาณนี้นะพี่น้องปลากับปลาธรรมชาติ อืม อากาศร้อนๆนี่ตำมักแตงป้าสุดยอดเลย วันนี้พี่น้องเด้อมากินข้าวกับสาลาเด้อจ้า กินข้าวย้อนยุคย้อนวัยย้อนยุคเก่าสิบเฮาพี่น้องเลย <laughs> โฟกัสที่น้องหมา มันหิวข้าว มันฮ้อนหลายวันนี้มันสิเป็นลมเลย อืม เผ็ด ไฟก็ดับดับพี่น้องดับแต่เช้าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยปานนี้ทันมาเนาะจักมันเป็นแนวใดไฟฟืนก็ได้อืมโคตรมืดเลยพี่น้องมีแต่สิได้อาบน้ำแล้วบ่พี่น้องเอ้ยไฟดับน้องดับลืมเปอันนั้นโปมน้ำมานะพี่น้องลืมโปมน้ำไว้ในเองไฟก็มาดับตอนนี้เองโอ้ยกินให้มันอิ่มเลยจ้ะพี่น้องอิ่มมาเข้าอะค่ะ อันนี้คือแบบหิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ยพาพี่น้องไปซื้อไข่มื้อแลงนะพี่น้อง เข้าไปในบ้านเนาะไปซื้อไข่ในบ้าน เดี๋ยวนี้มันก็ได้สี่หน่วยหาได้แต่ก่อนสามหน่วยหาแต่ว่ามันขึ้นบางร้านนี่พี่น้อง บางร้านเขาจะขายสามหน่วยหาคือเก่าอืมฮ้อน <coughs> โอ้ยอิ่มหลายพี่น้องจนสมัครอืมทั้งอิ่มทั้งฮ้อนพี่น้องอ่าโอเคตอนนี้น้องหลาก็กินข้าวโอ้เกลือเปิดเลยพี่น้องเอ้ยเกลือบ่เหลือให้คนอื่นกิน อ่าโอเคเลยจ้ามื้อนี้น้องหลาสิขอโตเลยเนาะสำหรับคลิปนี้น้องหลาก็สิขอจะจบไว้ส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหลาเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องหลาพร้อมด้วยจ้ามื้อนี้น้องหลาสิขอโตไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าพี่น้องบ๊ายบายหิวบ่ลูก